สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหาร ไพรินทร์ทิพย์พิมพ์วงศ์ วันนี้จะมาบอกกับทุกคนว่า
ไอ้สัตว์บ่นเหี้ยไอ้ควาย
ท้องฟ้ามันครึม มันครึมอยู่ทางนู้น นู้นมันครึมกับเหี้ยอะไรทางนู้น แดดมันอยู่ทางนี้ ร้อนชิบหายตอนแรกให้กูนั่งอยู่ในร่มสบายจริงๆพอกูบอกไม่เชื่อไม่ให้กูมานั่งตรงนี้ ตรงนี้มึงเห็นไหมเนี่ยแดดก็แดดดำหมดแล้วมึงดู ร้อนรู้จักหรือเปล่าร้อนอย่างบ้าคลั่งเนี่ยเนี่ยมึงดูมึงดูแดดแดดโอ้ยเหี้ยเหี้ยไปฟ้าอย่างใสไอ้สัตว์แล้วไปดูทางนู้นแม่งไม่ตกวะไอ้เหี้ยชิบหายมึงดูไอ้พวกนักกีฬาเนี่ยมึงดูมึงดูมึงดูแม่งวิ่งเสร็จเข้าร่มไอ้เหี้ยกูแม่งนั่งกลางแดดไอ้ชิบหาย มึงรู้หรือเปล่ามึงสบายอ่ะกูนี่ตากแดดกันจะดำเหงื่อแตกเหงื่อแตกไอ้ชิบหายมึงอย่าให้มันนั่งตรงนี้แล้วกูไปอยู่ไงแล้วนะถ้ามึงมานั่งตรงนี้กูจะยืนหัวเราะมึง <laughs>